สวัสดีค่ะ เหรียญแห่งสยามก็ยังจะมีรีวิวเหรียญสวยๆให้ท่านได้รับชมในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับในช่วงนี้ขอเว้นวรรคเป็นการรีวิวการสะสมธนบัตร ตอนนี้มีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ จากคนรุ่นเก่าซึ่งสะสมธนบัตรของรัชกาลที่ 9 ต่อมาเมื่อเป็นสมัยปัจจุบันมีนักสะสมรุ่นใหม่เข้ามาให้ความสนใจ เราจึงมีการศึกษาการสะสมธนบัตรโดยมีต้นแบบจากรัชกาลที่ 9 มาสู่รัชกาลที่ 10 นะคะ การสะสมธนบัตรในรูปแบบต่างๆ ที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ค่ะ น่าสนใจหรือว่าน่าศึกษาแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยๆตามติดตามแล้วก็ศึกษากันร่วมกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มที่การสะสมธนบัตรชนิดราคา 20 บาท ซึ่ง หลักสำคัญเลยก็คือช่วงในสมัยปัจจุบันซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงการดำรงตำแหน่งของท่านรัฐมนตรี การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง มีผลต่อการ หน้าธนบัตร มีการเปลี่ยนแปลง ลายเซ็น การเปลี่ยนแปลงระหว่างหมวดต่อหมวด การเปลี่ยนแปลงระหว่าง ธนบัตร ช่วงค่อมลายเซ็น เป็นสิ่งที่นักสะสม หลงไหลมากแล้วก็ถ้าเจอหรือเห็นจะต้องรีบซื้อไว้ทันที และดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ การสะสมธนบัตร จากท่านรัฐมนตรี อุตมะสาวนายนนะคะ ต่อมา เป็นการสะสมธนบัตรของรัฐมนตรีชื่อเสียงดังมาก ดำรงตำแหน่งเพียง 27 วัน คุณ ปรีดีดาวฉายค่ะ หมวด 9 ขอ ดี เป็นหมวดที่ นักสะสมแล้วก็นักวิเคราะห์กำลัง เริ่มสนใจมาก เพราะหมวดนี้ น่าจะเป็นหมวดแรกของรัฐมนตรีปรีดีดาวฉาย ซึ่งลายเซ็นของท่าน ประทับอยู่บน ธนบัตรนี้โดยที่ตัวท่านเองได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว หมวดปกติ ซึ่งธนบัตรแห่งสยาม Channel อะค่ะ ได้มีการโพสต์ ธนบัตรชนิดราคา 20 บาท หมวดเสริมด้วย หมวดเสริมพอ แล้วก็ เลขลำดับหมวดคือ 8 พอ B เนี่ยค่ะ หมวดเดียวกันมีลายเซ็นของท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่าน คือคุณอุตมะสาวนายนและคุณปรีดีดาวฉาย อันนี้เรียกว่าหมวดค่อมลายเซ็นและเป็นหมวดเสริม เขาเรียกว่า เป็นโชคสองชั้นเลยค่ะ ที่ได้ครอบครอง แต่พอมาเป็นหมวดธรรมดาตอนนี้เราเจอแล้ว คือ 9 ขอ ดีแต่ช่วงแรกก่อน9ขอดีอะค่ะ ก็ต้องเป็นลายเซ็นของคุณอุตมะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันต้องตามหาคือหมวด 8D ขอ แต่จริงๆแล้ว เวลาเราเจอ7D ขอแล้วนะคะ แต่ 7D ขอเป็นลายเซ็นของคุณอุตมะสาวนายน เพราะฉะนั้นวันนี้จึงขอเชิญท่านสมาชิกทั้งหลายและผู้สนใจมาค้นคว้าและเริ่มหาหมวด 8D ขอว่าจะมีการพิมพ์ขึ้นมาไหมหรือว่ามีการ พิมพ์ขึ้นมาแล้วยังไม่ออกจำหน่ายจ่ายแลกอะไรประมาณนั้น เพราะว่าถ้าลายเซ็น 9 ดีขอเป็นลายเซ็นคุณปรีดี 7 ดีขอก็เป็นลายเซ็นคุณอุตมะ 8 ดีขอจะเป็นลายเซ็นใครเอ่ย ถ้า 8 ดีขอเป็นลายเซ็นของคุณอุตมะทันทีเลยค่ะ เมื่อ 8 ดีขอ มาเป็นคู่กับ 9 ดีขอซึ่งเป็นลายเซ็นคุณปรีดี สิ่งนี้จะเรียกว่าหมวดต่อลายเซ็น แต่ ถ้าเราเจอ 9 ดีขอเป็นลายเซ็น คุณปรีดีและ 9 ดีขอก็ยังเป็นลายเซ็นคุณอุตมะด้วยเนี่ยค่ะ ก็จะกลายเป็น หมวดค่อมลายเซ็น เพราะฉะนั้นตอนนี้คือลุ้นกันอยู่ว่า 8 ดีขอออกมาเนี่ยจะเป็นลายเซ็นใครเอ่ย เป็นลายเซ็นคุณอุตมะ แนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ายังไม่มีใครเห็นค่ะ มาร่วมกันค้นหาและร่วมกันสะสมนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นการสะสมไปพลางๆก็คือการสะสมเลขสวยเนี่ยค่ะ สะสมเลขสวย ของตัวเลขลำดับธนบัตร 272 แล้ว 04 ตัวสวยๆนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มต้นที่ 00 ก็คือ เป็น 9 ดีขอเลขลำดับต้นๆนะคะ เขาเรียกว่าเลขหลักหมื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเลยที่ซื้อมา ตั้งแต่ 95 96 เรียงเลยนะคะ ลำดับ 97 ค่ะ 98 99 เลขสวย อันนี้เขาเรียกว่าสะสมลายเซ็นในหมวดแรกของคุณปรีดีดาวฉาย และเป็นหมวดธรรมดา สำหรับคลิปนี้มาให้ท่านได้รับชมนะคะ ติดตามค้นคว้าและลุ้นกันด้วยนะคะว่า 8 ดีขอจะเป็นลายเซ็นของ คุณปรีดีหรือคุณอุตมะสาวนายน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ